بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็ต้องขอชุกร ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้โอกาสอันนี้เกิดขึ้นณวันนี้ณเวลานี้ณที่นี้ ที่นี้ก็คือ TM สหคลินิกที่เราจะผลักดันให้มันเกิดขึ้นต่อไปอัลลอฮ์ก็ส่งหมอแวมา นั่นคือประกายที่จะจุด ว่าเอ้ย ใช่แล้วพอเราทำนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วคุณหมอมานั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์จัดส่งตอนนี้จุดเริ่มต้น พอเริ่มต้นปุ๊บ ก็ต้องเริ่มต้นให้ดีนะครับตอนนี้เราครบแล้วมีทุกท่านแล้วมีทุกคนมีแพทย์ทุกสาขาเข้ามาอยู่ที่นี่หมอฝังเข็มเอ่ยหมออะไรเอ่ยหลังจากหมอแวเข้ามาดูแลแล้วเนี่ยผมมีความมั่นใจ 100% ว่าสิ่งเหล่านี้อัลลอฮ์จะอนุมัติความฝันของเราเนี่ยให้สำเร็จความฝันของเราก็คือ เราอยากจะเห็นว่าแพทย์ผู้หญิงดูแลลูกผู้หญิงของเรา แพทย์ผู้หญิงดูแลภรรยาของเรา นี่พูดถึงผู้ชายนะเพราะเราไม่อยากจะให้ผู้ชายอื่น หรือคนอื่นที่คนละเพศกันมาจับต้องลูกของเราภรรยาของเราผมว่าน่าจะเป็นสิ่งน่าภาคภูมิใจให้กับพวกเราตามหลักศาสนาซึ่งสรุปแล้วก็ทำตามสิ่งที่ TMTV ตั้ง ปฏิฐานไว้หรือเนียดไว้ก็คือดาวาอิสลามอินชาอัลลอฮ์ทุกอย่างอัลลอฮ์จะอนุมัติและจะได้รับผลสำเร็จครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ ดิฉันสุภาพรเหล่าปรีชาชาญ ผู้บริหาร TM สหคลินิกค่ะ จะมาเล่าเรื่องบริการของ TM สหคลินิกนะคะ การบริการของเราเป็นการบริการผสมผสานนะคะ ซึ่งมีทั้งทางด้านร่างกายจิตใจสังคม และก็จิตวิญญาณนะคะ แล้วก็การบริการของเราเป็นบริการทั้งด้านส่งเสริมสุขภาพนะคะ ฟื้นฟูสุขภาพ และก็รักษาโรคไปพร้อมๆกันนะคะ บริการแรกนะคะที่เรามีให้ก็คือบริการแพทย์แผนปัจจุบันค่ะ ซึ่งเป็นการรักษาโรคทั่วไปนะคะ บริการที่ 2 คือบริการแพทย์แผนไทย ซึ่งใช้สมุนไพรไทยในการรักษาโรค บริการที่ 3 บริการแพทย์แผนจีน มีฝังเข็ม มีครอบแก้ว แล้วก็มีการใช้ยาสมุนไพรจีนในการรักษาโรคนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราอยู่ที่ TM สหคลินิกนะคะ เราเข้ามาในแผนกแพทย์แผนจีนกัน เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับแผนกแพทย์แผนจีนให้รู้จักกันมากขึ้นนะคะ ว่ารายละเอียดของแพทย์แผนจีนเป็นยังไงบ้าง เชิญทางนี้เลยค่ะ วันนี้คนไข้เป็นอะไรมาเอ่ย
โอ้ยมันปวดอะหมอมันปวดมันชามันชามันชาทั้งหมดเนี่ยแต่ตรงนี้จะปวดจากหัวไหล่ไปเนี่ยฮะยาวๆมัน
ปวดบริเวณไหนคะ จากหัวไหล่มาไหมคะ อ๋อ ปวดมากี่วันแล้วเอ่ย
ก็หลายวันนะนานเหมือนกันนะ แต่ที่พอไปออกกำลังกายมันก็ไม่ค่อยหายมันก็มีอาการชาอยู่
อ๋อจากออกกำลังกายใช่ไหมคะเพิ่งเป็นไม่ถึงอาทิตย์เนาะ
พยายาม ออกเล่นฟิตเนส ก็เป็นมันเป็นมานานเหมือนกันที่พอเบาของร่างกายมันก็จะเบาลงเหมือนกันแต่พอนั่นมันก็จะปวดเมื่อยอย่างเงี้ย
อ๋อ ปกติเป็นคนนอนยกไหล่ไหมคะ ชอบนอนยกแขนขึ้นไหม
เพราะผมจะส่วนมากจะนอนตะแคง
อ๋อ
ตะแคงนะตะแคงมากกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยยังปวดอยู่ นะฮะก็อยากให้คุณ
อันนี้คนไข้จะมีลักษณะของการปวดหัวไหล่นะคะ แล้วก็จะมีชาลงแขน ซึ่งอาจจะพิจารณาได้จากการตึงบริเวณหัวบ่าด้วยเนาะ
อ่าอ่าเนี่ยตึง แต่ต้นคอลงต้นคอลงไปเลยเนี่ยฮะ
แล้วก็ อาจจะมาจากการออกกำลังกายหนักด้วย แล้วก็อาจจะมาจากเขาเรียกว่าภาวะไหล่ติดอะค่ะของคนอายุ 50 กว่าเนาะ
ครับ
ทีนี้ว่าเดี๋ยวเราจะวินิจฉัยก่อนว่าจริงๆแล้วสาเหตุตามศาสตร์แพทย์แผนจีนเนี่ยมาจากไหนนะคะ ไหนขอดูลิ้นนิดนึงค่ะ อย่างของคนไข้นะคะ จะมีลักษณะของความเย็นในร่างกายค่อนข้างเยอะ ซึ่งอาจจะมาจากลักษณะของการกินก็เป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการกินของเย็น การปะทะลมเย็น หรือว่าการอยู่ในห้องแอร์นานๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะส่งผลทำให้เกิดภาวะเจ็บปวด ซึ่งเกิดจากความเย็นได้เหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เราจะใช้วิธีการรักษาด้วยการฝังเข็มเนาะ ใส่เครื่องกระตุ้นครอบแก้วแล้วก็ส่องไบโอให้คนไข้เพื่อให้เกิดความร้อนแล้วก็อุ่นเข้าไปในเข็มด้วยค่ะ เดี๋ยวอันนี้ก็จะให้ทีมแพทย์เขาฝังเข็มเนาะ เดี๋ยวคนไข้นอนตะแคงนะคะ โอเค สำหรับช่วงคนไข้ที่มาฝังเข็มเนี่ยเราสามารถฝังเข็มได้ทุกช่วงอายุเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กอย่างเด็กเนี่ยอาการลดไข้เราก็ฝังได้อาการอยากเพิ่มความสูงในเด็กเราก็ฝังได้ท้องผูก ท้องเสีย สามารถฝังได้หมดแต่ว่าโดยหลักเนี่ยส่วนใหญ่คนไข้จะมาด้วยอาการปวดปรับสมดุลโรคเรื้อรังอัมพฤกษ์อัมพาตประมาณนั้นนะคะซึ่งโรคหลายโรคมากที่สามารถฝังเข็ม แล้วก็รักษาด้วยศาสตร์แพทย์แผนจีนได้นะคะ อย่างทาง TM สหคลินิกเนี่ยก็จะมีคอร์สเพื่อท่านผู้ชมโรคส่วนใหญ่ที่คนไข้จะมาเนาะไม่ว่าจะเป็นลักษณะของอาการปวดหมอนรองกระดูกทับเส้น ภูมิแพ้โรคเรื้อรังต่างๆอัมพฤกษ์อัมพาต ยังรวมไปถึงโรคของสูตินารีไม่ว่าจะเป็นลักษณะของปวดประจำเดือน หรือว่าวัยทองภาวะเครียดนอนไม่หลับท้องผูกท้องเสียระบบทางเดินอาหารค่อนข้างชัดเจนมากนะคะสำหรับการฝังเข็มด้วยศาสตร์แพทย์จีนเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ฝังเข็มเราก็อาจจะใช้เป็นการ ยาจีนแทนได้เนาะแล้วก็ที่ TM ก็รักษาไม่แพงอยู่ที่ 400 ถึง 800 บาทเท่านั้นเองนะคะ ผลของการฝังเข็มนอกจากจะช่วยทำให้เลือดลมหมุนเวียนดีแล้วเนี่ย ทางวิทยาศาสตร์บอกว่ามันจะมีเอนโดฟินหลั่งแล้วก็มีออโตคอยหลั่งด้วยมันจะช่วยทำให้คนไข้เนี่ยรู้สึกดีแล้วก็ต้านอาการอักเสบได้นะคะ ตอนนี้รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ดีขึ้นครับ
มันจะรู้สึกตึบๆเล็กๆอยู่บริเวณที่เราฝังเข็มเนาะ
ตึบๆเล็กๆครับใช่
เดี๋ยวจะรอประมาณ30นาทีนะคะ
ครับ
แล้วก็ค่อยดึงเข็มออกนะ
ได้ครับ
การฝังเข็มเนี่ยค่ะไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย ต่อไปก็เป็นวิธีครอบแก้วเนาะลักษณะของการครอบแก้วเนี่ยมันจะช่วยทำให้เลือดลมหมุนเวียนได้ดีขึ้นเน้นก็คือจะช่วยเรื่องอาการปวดค่อนข้างชัดเจนมากอย่างในรายที่คนไข้กลัวเข็มเราสามารถทดลองการทำแบบนี้ก่อนได้เลย
อืม อืม อืม
ถ้าเราปวดไม่มากครอบแก้วแค่ครั้งเดียวก็หายเลยค่ะเนาะก็ทีมแพทย์ของเรามาจาก มหาวิทยาลัยหัวเฉียวนะคะ
อืม
มีการฝึกงานจากมอเซี่ยงไฮ้มาเรียบร้อยแล้วเป็นเวลา1ปีเพราะฉะนั้นทีมแพทย์ค่อนข้างเชี่ยวชาญในด้านศาสตร์จีนมากๆอย่างสำหรับคนไข้ที่เป็นคนจีนก็มาที่นี่ได้เพราะว่าคุณหมอของเราพูดภาษาจีนได้หมดเลยนะคะ
อืม
อันนี้จะเป็นแก้วแบบไฟเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นแก้วแบบใช้สูญญากาศอะค่ะสรรพคุณก็คล้ายกันแต่ว่าคุณสมบัติของ ความสะดวกสบายอันนี้ก็จะสบายนิดนึงแต่อันนี้ค่อนข้างได้ผลมากกว่า ก็ฝากแผนกแพทย์แผนจีนของ TM สหคลินิกไว้กับ ผู้ชม TMTV ทุกท่านนะคะ ราคาไม่แพงแล้วก็เป็นอีกทางเลือกที่ปลอดภัยค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
บริการที่ 4 คือบริการนวดแผนไทย ซึ่งใช้นวดรักษาโรคและก็นวดผ่อนคลายนะคะ บริการที่ 5 ก็คือโดมซาวน่าซึ่งเป็นนวัตกรรมการใช้สินแร่ในการอบซาวน่านะคะในการดูแลสุขภาพ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อันนี้คือห้องโดมสปาของ TMTV สหคลินิกนะคะ โดมซาวน่าช่วยการกระตุ้นการไหลเวียนเลือดช่วยล้างพิษช่วยลดอาการปวดเมื่อยช่วยดูแล คนป่วยเรื้อรังนะคะเช่นเบาหวานความดันโรคข้อโรคเกาต์โรคหอบหืด ที่รักษากินยามานานแล้วนะคะก็รู้สึกว่าตัวเองคิดว่าไม่ดีขึ้นเลยก็ให้ลองมาใช้โดมสปาที่ TM สหคลินิกยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราลองมาพูดคุยกับผู้ที่มีประสบการณ์การใช้โดมซาวน่านะคะ พบกับประสบการณ์ผู้ใช้โดมสองท่านนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ นาซิรอสุทธิพันธ์ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันปานี MM ค่ะ
ค่ะดิฉันเองเป็น พนักงานการตลาดนะคะชีวิตส่วนใหญ่อยู่บนรถค่ะอาการก่อนเข้าโดมก็คือมีอาการปวดหลังเคยไปจัดกระดูกค่ะอาการเหล่านี้ก็ไม่ได้หายไปนะคะก็เลยลองมาเข้าโดมซาวน่าเข้าครั้งแรกรู้สึกว่าอาการที่เป็นอยู่ได้ทุเลาลงค่ะเมื่อเข้ามาหลายๆครั้งอาการเหล่านั้นก็ค่อยๆหายไปจนเดี๋ยวนี้ไม่มีอาการปวดหลังอีกเลยค่ะแล้วสิ่งที่ดิฉันประทับใจที่สุดก็คือเพื่อนทักว่าหน้าใสขึ้นเพราะฝ้ากระที่เป็นอยู่ได้หายไปด้วยนะคะ
ค่ะในส่วนของดิฉันนะคะดิฉันทำงานเป็นพยาบาลซึ่งทำงานค่อนข้างจะหนักแล้วก็ขาดการดูแลตัวเองแล้วก็ขาดการออกกำลังกายนะคะค่ะก่อนที่จะเข้าโดมดิฉันมีปัญหาเรื่องอาการปวดหลังซึ่งเกิดจากการสาเหตุที่ ยกคนไข้แล้วก็พอดีว่าก้มผิดท่าซึ่งทำให้เกิดอาการปวดเสียวจากข้างหลังและปวดสะโพกลงขานะคะซึ่งวันที่มาทำงานนี่เดินแทบจะไม่ได้ก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอเขาบอกว่าสงสัยจะเป็นกระดูกทับเส้นประสาทอะค่ะ หลังจากนั้นคุณหมอเขาก็ให้หยุดพักงาน7วันแล้วก็ให้ทำกายภาพซึ่งระหว่างที่ทำกายภาพอยู่พอดีมาเจอเรื่องของโดมก็ได้ลองไปสัมผัสได้ลองใช้โดมนะคะเข้าไปใช้โดมอยู่ประมาณ45นาทีในขณะที่นอนอยู่ระหว่างในนอนอยู่ที่โดมนั้นเหงื่อออกค่อนข้างจะเยอะ แต่รู้สึกสบาย หลังจากออกจากโดมนะคะรู้สึกว่าตัวมันเบาลงแล้วก็อาการที่ปวดก็ดีขึ้น และเมื่อได้มาชั่งน้ำหนักดูเพราะว่าก่อนที่จะเข้าโดมนี่ได้ชั่งน้ำหนักดูก่อนนะคะปรากฏว่าน้ำหนักลดลงไปประมาณ8ขีดอะค่ะพอหลังจากนั้นนั่งอยู่ประมาณสัก20นาทีเราจะรู้สึกได้เลยว่าไอ้ขาที่เรารู้สึกตึงๆเนี่ยมันสบายขึ้นกล้ามเนื้อที่มันเกร็งอยู่มันก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วเรารู้สึกว่าสบายเราสามารถที่จะกลับไปทำงานได้ตามปกติได้เพราะว่าอาการปวดทั้งหมดที่เป็นมาตรงนี้ก็คือหายไปนะคะถ้าสมมติว่าให้ฉันเลือกระหว่างการดูแลตัวเองซึ่งในขณะที่เราทำงานอยู่เราไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยดิฉันขอเลือกนอนโดมสปาค่ะรู้สึกว่ามันคุ้มค่าในเรื่องของการนอนโดมค่ะ
ค่ะนี่ก็จากประสบการณ์ผู้ใช้โดม2ท่านนะคะก็อยากเชิญชวนทุกท่านเข้ามาลองสัมผัสดูที่ TM สหคลินิกค่ะ อย่าลืมนะคะสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องสร้างเองนะคะขอเชิญชวนทุกท่านมาลองใช้โดมซาวน่าที่ TM สหคลินิกนะคะเดี๋ยวท่านจะติดใจค่ะ บริการที่ 6 สปาหน้าใสนะคะอันนี้สำหรับสาวๆทุกท่านนะคะบริการที่ 7บริการฟิตเนสนี้สำหรับคนรักสุขภาพทุกท่านนะคะ บริการที่ 8 ทัวร์สุขภาพเป็นท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะ เป็นการผสมผสานระหว่างการท่องเที่ยวและการดูแลสุขภาพไปด้วยกันค่ะ บริการที่ 9 คอร์สล้างพิษตับนะคะอันนี้เป็นการบริการใช้เวลาประมาณ2 คืน 3 วันนะคะมาอยู่ในการดูแลของทีมคอร์สล้างพิษตับนะคะบริการที่ 10 คลินิกโภชนาการบำบัดคลินิกโภชนาการบำบัดเป็นคลินิกที่สำคัญคลินิกหนึ่งซึ่งการบริการที่คลินิกโภชนาการบำบัดก็คือการดูแลผู้ป่วยโดยใช้อาหารในการรักษาโรคซึ่งโรคเรื้อรังปัจจุบันนะคะที่รักษาไม่ค่อยหายเพราะว่าการเลือกกินอาหารของเราปัจจุบันนี้ก็คือยังมีความเข้าใจที่น้อยค่ะแล้วก็ คลินิกโภชนาการบำบัดของเราจะมีการวิธีการแนะนำเรื่องการรับประทานอาหารการที่ว่าอาหารไหนกินอาหารไหนไม่กินนะคะบริการที่ 11 คือคลินิกฝากครรภ์และบริการหลังคลอดซึ่งคลินิกฝากครรภ์และบริการหลังคลอดนี้นะคะสำหรับมุสลิมะเรานะคะจะต้องใช้พยาบาลและแพทย์ที่เป็นผู้หญิงในการบริการนะคะตรงนี้เป็นคลินิกของเราที่บริการสำหรับมุสลิมะเราทุกคนและต่างศาสนิกก็ได้นะคะคลินิกเราบริหารงานโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะสาขาเฉพาะด้านและมีพยาบาลวิชาชีพ ที่เป็นมืออาชีพนะคะรอรับบริการท่านอยู่นะคะทุกวันเวลา 8 ถึง 20 นะคะท้ายนี้ขอฝากข้อคิดสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องสร้างเองอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่ชมรายการทุกๆท่านครับก่อนอื่นผมขอ ชุกรขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ ทำไม ต้องมี หมอมุสลิม หรือว่าแพทย์มุสลิม พี่น้องครับการ ที่เรามีหมอมุสลิมหรือแพทย์มุสลิมเนี่ยเป็นไปตามจุดประสงค์ ที่อัลอิสลามได้วางเอาไว้ ในคัมภีร์อัลกุรอานนะครับอัลลอฮ์ได้กล่าวบอกว่า วะอิซามาริตะฟะฮุวะยัชฟีน เมื่อท่านป่วยเมื่อท่านนบีป่วยนี่นะครับอัลลอฮ์จะเป็นผู้เยียวยารักษาให้หาย แต่นบีก็พูดบอกว่าลิกุลลิดาอินดาวะ ทุกๆโรคนั้นมียารักษา พี่น้องครับ การมีหมอนี่นะครับเพื่อมาดูแล นะครับคนไข้ที่เป็นมุสลิมและมุสลิมะนี่พี่น้องครับเป็นฟัรดูกิฟายะ ไม่ใช่ฟัรดูอีน ฟัรดูอีนก็คือว่าทุกคนนี่ต้องนมาซทุกคนต้องอ่านกุรอานทุกคนต้องนึกถึงอัลลอฮ์ทุกคนต้องถือศีลอดทุกคนต้องทำฮะยีมันภาคบังคับแต่ฟัรดูกิฟายะพี่น้องครับมีตำบลหนึ่งมีหมอคนหนึ่ง ในสังคมมุสลิมในมัสยิดหนึ่งควรจะมีหมอมุสลิมหนึ่งคนครับพี่น้อง เพื่อเอาไว้ดูแลรักษาพี่น้องมุสลิมด้วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งภรรยาโต๊ะครูภรรยาโต๊ะอิหม่ามภรรยากรรมการมัสยิดพี่น้องครับเวลาไม่สบายเนี่ยวันนี้เราให้หมอผู้ชายดูแลรักษาเราอยากได้ตรงตามหลักการอิสลามก็คือว่า หมอผู้หญิงดูแลรักษาคนไข้ที่เป็นผู้หญิงหมอผู้ชายดูแลรักษา คนป่วยที่เป็นผู้ชายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเราคลอดลูกนะครับพี่น้องภรรยาโตอิหม่ามภรรยากรรมการมัสยิดภรรยาโตครูคลอดลูกวันนี้นะครับพี่น้องไปให้คนที่ไม่ใช่มุสลิมมาทำคลอดให้ วันนี้เรามีความคิด นะครับอยากจะมีหมอมุสลิมะนะครับที่ดูแลคนป่วยที่เป็นมุสลิมนะครับแล้วก็หมอผู้ชายดูแลคนไข้ที่เป็นผู้ชายก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์นะครับช่วยกันขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้จะ มีโอกาสมีโรงพยาบาลสักหนึ่งโรงหรือว่าคลินิกสัก10เตียงหรือ15เตียงเอาไว้บริการพี่น้องมุสลิมด้วยกันเองนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์